เขาก็เว้าไปทางอ้อมหั้นแหละ ให้เฮาคิดเอาเอง เฮาใหญ่
เออ
แนวมันแหละเนาะ
ของเขา
แม่น เยี่ยม เฮ็ดให้ FC เพิ่นเห็นใจเนาะ เออ ให้เพิ่นเห็นความดุหมั่น เพิ่นแฮงตำหนิมาอยู่ว่า โอ้ย ขี้คร้านไล่ผัวนางลอยนี่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แหละสิเห็นความขยันของเพิ่น ให้บุญเกิ่ง ผัวนางลอย เนาะ พูน ตามคำเรียกร้องแล้วก็จุดประสงค์ของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นขนหินขนทรายไปไว้เฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดห้องน้ำหรือว่าเทพื้นตาราง หาเวียกหางานให้ช่างนี่นะ หลายรถอยู่ได้นี่เนาะ บ่าวจอยมาไวเด้อ มาตักซอยอ้ายเกิ่งเด้อบ่าวจอย
สบายดีบ่าวลาว
โดย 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 แดดนี่เนาะ เป็นใจขนาดเลย พอแล้วบ่
อ๋อ
อย่ามันหนักรถเขาเนาะ แม่น ฉะนั้นรถเขาหักกะเพมาช่วยได้นี่ ซื้อคันใหม่แทนเขาอีกพอแฮงเด้ แต่ว่าใส่หลายบัดคานหักหั้นนะพี่น้องเอ้ย ไปตามไปเบิ่ง อุ้ย กามเป็นมัดๆ สงสัยรถนี่ยันน้อยโพดอยู่แล้วคันเนี้ย กามใหญ่บัดนี้รถนี่น้อยโพดก็ว่า
ใช่ ใส่หมดอันนั้น
เออ รถน้อยโพดแล้วนี่ บ่สมกับคนกล้ามบักใหญ่ น่าจะเอาเฮือนรถไถเนาะมาให้เพิ่นลากเอา ตักขึ้นรถไถแล้วก็แก่ไปโลด คนเอ้ย มันต้องระดับนั้น นี่นะ นี่ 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 รถนี่ บ่ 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 มันบ่ไหลไปไสดอกนี่ เทหนึ่งนี่โลด เออ มันสิไหลไปไสวะ เพราะว่ามันบ่ได้ตรงหลังคาเด้ครับ ว่าหลังคาไหลลงมายังว่า
เออ สบายดี
เอาไว้นี่โลด
เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ แขนสูงก็สูง ขาสั้น เสื้อแขนสั้น
ลอยเฮ็ดหยังอะน่ะ ลอยบ่มาตักทรายใส่ผัวเจ้าบ่ ลอยเอ้ย บ่มาตักหินตักทรายใส่ผัวเจ้าบ่ เฮ็ดหยังอะน่ะ สบายดี เออ ลูกเจ้านอนบ่
โดย
นอนแต่เฮิงแล้ว
หาก็นอน
คือมานอนในนี้มันก็ฮ้อนแล้วน้องหลา นอนได้มันบ่มีลมเข้าเด้ ลมบังนี่เด้ ลมมันสิเข้าแต่ทางเดียว มันบ่เข้าทางนี้เด้ ลมเข้าทางหน้าเด้ สบายดีป้าลุงแหน่แม่
สบายดีป้าลุง
เอ้ย ซื้อขนมมาให้ก็บ่ได้กินซ้ำ ขอบเจ้าบ่สบาย ผู้ใหญ่ซื้อขนมมาให้ก็กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สบาย <coughs> เพื่อว่าอนาคตเด้พี่น้องเอ้ย สิได้ห้องน้ำห้องในเนาะ เฮาก็แพงเนาะ ของเอามาไว้ใช้เนาะ มันก็เฮ็ดได้หลายอันหลายแนวหั้นนะ หินทรายมันแพงอยู่พี้นะ แพงกว่าทางบ้านบ่าวลาวหลายเท่า เพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ย มันไกลได๋ อยู่เมืองชลกับเมืองอุทุมพรเซโนนะ แถวนั้นมันแบบบ่อึด มันไกลของ แล้วก็บ่อึดบ่อนขายอีก เขาเลือกได้เลย เขาเลือกไปเอาอีก ฮ้านขายแพง บริการบ่ดี ข้อยก็บ่ไปอุดหนุนเจ้าแบบนี้นะ แต่อยู่นี่มันบ่มีทางเลือก คิดเบิ่งติ รถน้อยๆหนึ่ง ตั้งล้าน 7 ล้าน 8 เฉพาะรถฮุนไดนะ บ่มีฮอดฝาโคงฝาข้างเนาะ <coughs> อ้าว สู้ๆ บุญเกิ่ง เฮ็ดให้ FC ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นหา ลูกสาวก็อยากไปซอยพ่อ บ่ได้ฮ้อนแดดได้ลูกสาวนะก็ดี ว่าแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดหยังนี่แม่นอยากซอยโลด ปั๊บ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 โลด เป็นไข้เป็นไนก็เซาไวดอก รถที่สอง ฮะ เป็นหยัง
เพราะว่าทรายมันก็บ่ใส่ปูนรถ เพราะว่ามันหนัก
ย่านมันหนักรถมั้ง หรือย่านรถเขาคานหักบ่ ย่านคานรถเขาหักบ่
อย่าตากแดดนั่นล่ะ
มันเพ็งบ่แล่นนำพ่อกะซ่าง มันเพ็ง มันเพ็งบ่ไปตากแดดนำพ่อกะซ่าง
มาตากแดดลูก
เจ้าบ่ไปตากแดดนำพ่อเจ้ากะซ่าง เจ้าไปนั่งเบิ่งพ่อเจ้าอยู่ฮ่มพู้นไป มันแดดมันฮ้อน
ฮ้อนได๋
ให้พ่อเจ้าเฮ็ด ไปนอนเว็นนำน้องเพิ่นเจ้าพุ้นไป โอ้ เพิ่นปลูกหมากพริกเนาะนี่ ลาวกล้าบ่เนาะเบี้ยหมากพริก <coughs> เออ ไปบาดนี่ ไป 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 ไปนอนไป ไป ไป เออ อย่าให้พ่อฮ้าย ไปนอนไปพัก เออ มันแดด อย่าให้ลูกมาตากแดด โอ้ หลายเติบได้เนี่ยนี่นะ
ได้
หลายได้
ทรายนี่หลาย หินหั้นน้อย
แม่น เพราะว่าคันนามันก็สูงเติบเด้ มันแบบเขาเทลงนี่เนาะ เอาไปหากะกองบักใหญ่เลยแหละ จะขนไปมันแดดเมื่อยอะไรก็พัก ค่ำๆ ก็ตักหิน
ส่ำเฮาแห้งเฮาเฮ็ดหั้นแหละ
เด้แป้นนี่ แป้นมาแต่ไสอันนี้ แป้นตัวนี้ เออ มาแต่แป้นเมืองชลน่ะเนาะ
บ่แม่น เออ ลืมแป้นอยู่ที่ช่องแพง
แม่น แป้นไปซื้อเมืองชลเด้ ที่มาปลูก
บ่ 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 บ่แม่น
บ่แม่นเด้ ตัวมาปลูกตูบจังได๋ บ่แม่นติ
บ่แม่น
อันนี้มาแต่ไสซะ
แป้นอยู่นี่ เอากองไว้
เออ เอาออกมานี่ก่อน
โดย แป้นเฮาเอามารุ่นก่อน
อ๋อ เว้าไป
บ่ลืม ลืมแป้นอยู่นี่พ่อนุชเอ้ย แป้นที่สองแผ่น
รุ่นใด รุ่นเขามาส่งไม้นี่
โดย ส่งไม้อันไม้แป้นหั่นเด้ ส่งไม้แป้นอันนั้นเด้ แล้วก็หินตำลัง
<coughs> เฮ้ย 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 แล่นแน่แม่ ปัดแฮง คือว่าเอ็นขนองย่านทบาทนี่ แม่น หาก็ได้สามเที่ยวว่าเอ็นขนองย่านเลย โอ้ย อุ้ย อ่าน เอิ้นหาคนซอยเลย เอิ้นหาบ่าวนงเลย บ่าวนงอยู่ทางใด บ่าวนง เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ หมวกก็บ่ใส่ ลาวมันคนสายลุยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย สายบู๊สายลุย คนแบบนี้นะ บ่เครียดบ่ฮ้ายให้คนใด ไผสิเว้าแนวใดก็เว้า เพิ่นนี่นะ บ่เครียดบ่ฮ้าย คนเกินร้อย แต่ให้ย้องให้ชมเอาหั้นนะพี่น้องเอ้ย เมื่อยบ่
บ่
เออ
ธรรมดา
ข้อยได้ยินคำนี้แล้ว เมื่อยบ่ บ่ว่าสิโลด
ธรรมดา ธรรมดา มันแดดสิ
บ่เมื่อย บ่เหลือ แม่น ได้สามแล้วเด้ ได้สามแล้ว สามรถเลย หนึ่ง สอง สาม
มันมีลมเลย โอ้ย
สี่ แม่นๆ มื้อนี้มันลมแดดๆ แต่ว่ามันลมพี่น้องเอ้ย
ลม
บางมื้อนะมันแดดสงัดหน่อยเกิ่งเนาะ
โดย
แดดสงัด
พอเฮ็ด เอามันหมดทีก่อน รอให้เขาอยากได้
รอไผนี่
รอเขาแดง
อ๋อ เขาบ่อยากให้บ่ หรือว่าเขาก็อยากใช้คือกัน
เขาอยากใช้คือกัน
อ๋อ
เห็นบ่ลีนเขาอยากไปปัดตาดไม้
บ่ บางทีเขาก็บ่อยากให้เจ้า เขาก็เว้าไปนั่นแหละ ข้อยก็สิใช้ ไปไวมาไวเด้อ นั่นนี่ ก็ว่าไปนั่นตัวคนเฮา ก็สิเว้าตรงๆ บัดเกรงใจกัน ก็จะ โอ้ย บ่ให้เด้ ข้อยก็สิใช้คือกันนี่ บัดโพด เขาก็เว้าไปทางอ้อมหั้นแหละ ให้เฮาคิดเอาเอง เฮาใหญ่
เออ
แนวมันแหละเนาะ
ของเขา
แม่น เยี่ยม เฮ็ดให้ FC เพิ่นเห็นใจเนาะ เออ ให้เพิ่นเห็นความดุหมั่น เพิ่นแฮงตำหนิมาอยู่ว่า โอ้ย ขี้คร้านไล่ผัวนางลอยนี่ว่าซั่น บ่เฮ็ดบ่หา บ่เฮ็ดบ่สร้าง บ่แพงลูกแพงเมีย บางคนเขาก็คอมเมนต์ไปต่างๆ นานา โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ คนบ่มีผู้บอกผู้สอน ก็สิให้บ่าวจ่อยแหละไปตักซอย หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย
เขาอยากได้หล่อจะคิดอะไร เออ เขาอยากได้หล่อ บ่สู้เฮ็ดได้ เอาก็สู้เนาะบ่าวจอยเนาะ
อ้าวไผมาอีกเลย เฮ้ยผู้สิมาซอยเอาสบายดีสบายดี
ไอ้เกิ่งนี่บ่ธรรมดา สมว่าเราจะให้บอกให้สอนเราอันนี้ได้
<laughs>
แม่นน้อยเกิ่ง
แม่น
โอ้ มีสิว่า FC สิว่าข่อยเว้าเอาบ่แม่นเด้ คันหมู่บอกนี่หมู่สอนนี่เฮ็ดน้อยเนาะ
เฮ็ด
เฮ็ด
โอ้
หมู่บอก
คันว่าให้เฮ็ดเองนี่บ่เป็นน้อยเกิ่ง
บ่เป็น
บ่เป็นเลย
บ่จักลายสิเฮ็ด
โอ้
บ่จักลายสิเฮ็ด
คันหมู่บอกหมู่สอนนี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
เฮ็ด
บ่ธรรมดาแบบนี้ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวสิซอยตักดอกไอ้เกิ่งให้ซอยตักอยู่บ่นี่
เออบ่ซอยก็ได้
โอ้มีปลาเด้นี่
โอ้ก็อยากซอยได้ไอ้เกิ่ง
ปลาบัวบัวเบี้ย
เออซอยตักได้บ่ได้ซอยยู่ได้
ตักน้ำอยู่น้ำได้เลย
อ่ะบ่จอย
ไป
ยับเด้ออย่าเด้อ รถดำเขาสิไปได้
ขยันเลยไอ้เกิ่ง
มีคนมาเว้านี่มีกำลังใจแน่เฮา
มีคนมาเว้าแล้วมีกำลังใจ
เออ
บัดนี้บ่ได้เว้าบ่นี่นะ
เว้าก็เว้าได้นั่นแหละ ไปที่บ่น้อง
ถึงแล้วอยากมีคนมาเว้ามาบอกมาสอน
สิได้ตักเอาคันหน้าสร้างไปนำเด้นี่ เออ
เราบ่มีคนบอกคนสอนเรา เป็นไปได้
จักเว้าหยังอันนี้กันห่วย
นะ บ่าวลาวสอนเราหน่อยพ้นไปก็บ่จักอันนี้
นี่มึง กวดมามันจะตั้งง่าย ทรายคือลายแท้
หลาย
โกนลงโกนลงนี่
เออ งอขี้รถ ธรรมดา
โอ้ โอ้มีแต่ทราย ข้างหน้าเขาก็โกนแล้วคันเนี่ยนี่
บ่แม่นมีไม้เส้นกับใหญ่กันนี่
ไผมาเว้าหยังงุ่มอยู่นี่ ฮะ
เห็น บ่าวลาวเพิ่น
ไผมาเว้าหยังงุ่มอยู่
ตัวเองคือ
ไผมาเว้าหยังงุ่มอยู่นี่
สบายดี
เอาสบายดีสบาย
สบายดี
บ่าวนงบ่
บ่าวนง
เออบ่าวนงสิมา
สบายดีบ่าว
บ่าวนงสิมาคนดินบ่
จะได้ตักซอยนี่
เอามาสิตักซอยรถหนึง
สิตักซอยติ
เออหันหน้าไปพุ่น สลาดเลยติว้าว
ถ้าจะบอกแค่กัน
เพิ่นว่าหันหน้า
เออ
รถสิไปทางใดก็ให้หน้าไปทางนั้นเลย มันจังบ่
ขยันอีบ่าวลาวเนี่ยบ่ธรรมดาว่ะ มีกำลังใจมาข้างๆ ให้ขยัน
ซอยทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ขยันทุกอย่าง
เนาะ ซอยทุกอย่าง
บ่าวลาวเพิ่นก็ขยันเด้ ซอยเขาเกิ่งเต็มที่เลย
คนละรถเด้อ
คนละรถเด้อเพิ่นว่า
รถนี้เอาสีหนักๆ แน่
เอาหนักๆ โลด
รถบ่าวน้องเอาสีน้อยๆ เด้อ
สอง สี่ ห้า
ตามหุ่น
มันจังแล้วไว
ตามหุ่น
ตามหุ่น
สบายดี สบายดี บ่าวบางแนว
สบายดีเด้อโจบาง
สบายดีบ่าวลาว
มันยังคืออันบ่ ฮะ คือวางอยู่ไกลเลย
ว่าเป็นชั้นเป็นชั้น โตอีหยังอะนะ
ไหน
ขี้ไก่เดือนบ่
จักแม่นเหรอวะ
ดินทรายนี่ตักง่าย ในบ่าวลาวเพิ่นตักก่อนเลย
มันยังอ่อนเด้
อันนี้ยู่เข้าไปหมดเลยบ่ บ่าวลาว
ชวนก็มีอันเดียวเนาะ ว่าสิซอยเพิ่นก็บ่ได้เด้
ใจเย็นๆ ใจเย็น
จะได้ตักซอยอยู่ดอก
ได้ซอยทุกคน
คนละรถ คนละรถเนาะ
แม่น ได้ซอยทุกคน
ฮะ รถไอติมบ่ บ่แม่นเนาะ เราว่ารถไอติมแบบติ๊งติ๊ง
มาตักทรายซอยกันเด้อพี่น้อง
กล้องบ่ยังให้เลยบ่
ฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
จังหวะ ไปเบิ่งกล้องก่อน จังหวะกล้องฮ้อนเลยบ่จัก
ฮีท ฮีท
ไอโฟนทำต่างอันอื่นได้
บ่าวจ้อย ใครสิเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ
โดย โดย
โอ้ย
แบ่งกันคนละรถว่าซั่น
ตอนนี้บ่าวจ้อยเพิ่นเมาผู้เดียวได้ปกติแม่นบ่
เกรงใจกันสิจัดเดียวลูก
สิยืนให้เป็นกำลังใจดอก
เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย ขยันอยู่แล้ว
โอ้ ขยันอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
แม่น
ซอยกัน ซอยกันคนละไม้ละมือ
ซอยเขาเกิ่งอยู่แล้ว เฮินแนวไหวแน่
เอลซีเอลออนเลยนะ
บ่แล้ว เขาเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
โอ้ ปลาหลายเนาะ หน้าสร้างนี่ บ่เบียบ่เบียยัง
บ่ได้กันสิลงหนองบ่ทันเลย มันก็ลงหนองบ่ได้
ทรายคือกันบ่นี่
ทรายบ่ทันเลย
มันแดดนะ
มาขี้หินอันนี้นะ
ใส่กับหิน
ทรายกับหิน
มันหลายอยู่ได้ว่ามันบ่หลายกว่ามันเอาเนาะ
ได้บ่สาวหล่อสาว
ได้จักล้อเลย
ไปจักล้อแล้ว
ฮะ เบิดทั้งหินทั้งทรายนี่บ่ 20 ล้อ
บ่ อันนี้ว่าไปทราย ใส่รถ ใส่หนักๆ รถ
นี่เราใส่หนักๆ รถแล้ว กำลังอันนั้น กำลังได้ที่
กำลังหาววะนี่
กำลังหาว
บอกแล้วว่ากินเอ็มร้อยสองขวด มันจังสิเมาผู้เดียวเลย
แม่น
คือมาอ่อนลงอ่อนลงแท้เฮ้ย ผู้ตักทรายนี่
อย่าเลียปาก
พอ
ผู้ตักทรายนี่คือมาอ่อนลงอ่อนลงแท้
เออผมนี่คะแนน บดเอาแล้วย่องนั่นหนึ่งบ่ได้เว้ย
ใครแน่ ใครแน่
ย่องแล้วได้
โทรศัพท์ไอโฟนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง นางร้อยก่อน พี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาโทรศัพท์เข้าหงก่อน <coughs> เป็นหยัง ไผเป็นหยัง เป็นหยัง กินกลางเว้นเลยบ่ หรือว่ากินกลางคืน หิวข้าวได้มากินขนมอีกนี่เนาะ
เฮ็ดกินแต่บ่เฮ็ด ไปบ่อยาก
เป็นหยังคือบ่
ที่บ่อยากมันใส่เห็นขนมเป็นกล่องก็เลยบ่อยากเขา แม่บ่นั่งลอย น่ะ ไปเดาจะถือแล้วนะ
หลายเติบได้ทรายนี่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้นอน
มาแล้วก็มันมีคันหน้าเลยเด้ฮะเนาะ เอาแป้นมาตอกนี่ กันไว้มันไหลเด้มันไหลลง จบ สิไหลไปไสบาดนี่ทางนั้นมันสูง แม่นบ่นั่งลอย ลอยบ่สุกซอยปัวเนี่ยบ่จักหลด ไหวบ่ บ่ไหว เป็นหยังจังบ่ไหว บ่าวลาวคือไหวซะ <laughs> เกลืออยู่บ่หมาน่ะ คือได้กินน้ำมัน ยาปรับผ้านุ่มบ่ หรือหยัง เออหมาป้าหมาลุงจะบ่ตัวนี้นะ
โดย
อ้วนเนาะ
คือกัน
บ่แม่นแม่มันบ่
หมาเธอ
เออพ่อมันนี่พ่อพวกนี่
คือกันเลย
หรือว่ารุ่นเดียวกันบ่
เดียวกัน หักหมอนี่มันได้กิน
เออ เบิ่งพี่น้องไอ้คนละไส้เลย แท้รุ่นเดียวกันนี่
มาพอดีแล้วไปอยู่น้ำคออยากกินข้าว
เออมาอยู่น้ำเจ้าอยากกินข้าวอยากกินหัวหาน้ำเจ้า
โดย
นั่นเด้
รุ่นเดียวกัน
มันกินหัวหามันเลยติดใจมันเลยอยากมาอยู่พี่บาทนี่
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ให้กำลังใจอ้ายเกิ่งกับนางลอยเพิ่น เผื่อว่า
สิมีผู้หลักผู้ใหญ่
สิมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฮักแพงแล้วก็เมตตาพวกนางเนาะ เฮ็ดห้องนงห้องน้ำแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้มันแล้ว
ให้มันแล้ว
ค่าสร้างพร้อมได้พี่น้องเอ้ย
ค่าสร้างก็ยังบ่มี
ค่าสร้างก็ยังบ่มีได้นางลอยเอ้ย
ยังบ่มีได้นางลอย ค่าสร้างก็ยังบ่มี แป้นก็ยังบ่พอ
เงินกีบก็ประมาณ 10 กว่าล้าน
สังกะสีก็ยังบ่พอ สังกะสีก็ยังขาดอยู่สองแผ่น
สองแผ่น
เอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่าให้เอาสังกะสีอันตูบมาใส่
ฮึบ
จักล้อ
ใส่บ่ได้
ร้อย จักล้อเลย
นับได้ นับอยู่บ่ ผัวถามมาจักล้อเลย
จักล้อเลย
ห้า
โอ้ เขาได้จนเจ็ดล้อว่ะ
เจ็ดหลุดเลย จะนับในได้ห้าก็ได้ห้าว่าซั่น
<laughs> ขนม
บอกผัวได้แม่สู้ๆเด้อว่าสิ สู้ๆเด้อว่าสิ
เว้าเด้อค่ะ
สู้ๆเด้ออ้ายเกิ่งว่าสิ เคยเอิ้นอยู่บ่อ้ายเกิ่งนะ บ่เคย เอิ้นแล้วอ้ายก็ได้ สิเป็นหยัง สู้ๆเด้ออ้ายเกิ่ง น้องเป็นกำลังใจให้เด้อกับลูกเด้อว่าสิ
อยากอายบ่นางลอย บ่เคยเว้า แล้วอยากอายบ่
เดี๋ยวเจ้าขนแล้วน้องสิให้รางวัลดอกว่าสิ <laughs> น้องสิให้รางวัลเจ้าดอกอ้ายเกิ่ง เสื้อไผตกน่ะ ไปเก็บขึ้นไปนางลอยไป <coughs> ผ้าห่มเหี่ยวบ่น่ะ
<coughs>
พวกนี้เขาความจำบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย คือเฮาบอกแล้วก็บอกอีก บอกเขาก็ลืม
คือเราเว้าหั่นแหละ สมองเราแบบนั้น มันตึก สมอง
สมองบ่เดิน สมองบ่เฮ็ดเวียก เอฟซีหลายคู่หลายคนก็เว้า
บ่มีไผสอนเรา เราอะ ไปหาหมู่หาพวกก็บ่ว่าหมู่สิพวกสิท้วงสิเว้าสิว่าก็บ่ได้เว้าเราอะ
ก็แฮง
คิดยังบ่ได้
เอาหมู่คู่ก็แฮงใส่เอาแล้ว เจ้าหัวบ่ดีนี่ ก็แฮงใส่เจ้าก็แฮงยั่ว
เป็นทหารนี่บ่ แบบจะใส่ง่ายเนาะ
เอฟซีก็ว่า บางคนก็ว่า ต้องคอยบอกคอยสอนเขาอีกหึงว่าซั่น ครอบครัวนางลอยนี่ เพิ่นว่าได้พี่น้อง
ก็สิแม่นอยู่
บางคนก็ว่า โอ้ย คืออย่างพี่นกกุลเราก็ว่า ต้องไปอยู่นำจักอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละ คอยบอกคอยสอนเขาว่าซั่น ให้เขาฮู้กิจวัตรประจำวันเขาว่าผู้นี้ต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แต่ละมื้อ ต้องทำแบบนี้แบบนี้ ผัวเฮ็ดแบบนี้ เมียเฮ็ดแบบนี้
พี่นกกุลเนี่ยบางทีเพิ่นอาจสิเข้าใจดีเด้ เพิ่นอาจสิฮู้ว่าคนบ่ได้เรียนหนังสือเนี่ยแบบเขาต้องแบบ
แม่น เอฟซีบางคนก็เข้าใจ บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ
ซักส่งยังอะนะ มันเหี่ยวใส่
อยู่พุ่นกาสิมี บ่าวนง และก็บ่าวบาง Channel บ่าวจอย มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิดแล้ว มันแดดแล้วให้เราพักแหล้วเนาะ
เออ โอเค
เราเมื่อยแล้วให้เราพัก
สำเร็จแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กดแล้วเฮาก็สินั่นก่อน ให้เราค้น
เมื่อยแล้วเนาะ
ย่านล้อนี่แหล้วบ่อยากอยู่ปานใดเฮ้ย บ่ลาว
โลกบ่อยากอยู่ มันเป็นหยังมันสิบ่อยากอยู่นะ
แข่งครั้งหนึ่งเบาครั้งหนึ่ง
มันรุดบ่น็อตรุดบ่
หมอมันจะอ่อนๆนี่
อ๋อ
โอ้ยจะใส่ลายมันก็เป็นแบบนั้นแหละมันก็เดืองไปเดืองมามันเป็นหยัง
ใส่
มันสิอ่อนตรงนี้
เออ มันอยากรุดนั่นแหละ
อยากรู้บ่ โอเค
ใส่ลายบ่ได้เด้ซะ บ่แม่นเขาเสื่อมต่อบ่แห้งเลยของล้อมันจนนั่นเหล็กมันขาดเลยพี่น้องเขาเสื่อมโอ้ยอย่าใส่ลายได้ใส่กึ่งขอก็ลืมเห็น
โอเค จะได้ลอกเขาเพเขานั่น
จะน้อยเพิ่นได้ตัวใหม่ได้นี่
เอาตัวเก่ามาเขาให้ไปซื้อใหม่เขาได้
อ่ะขอบคุณขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงกับแพงแบ่งปันกันเนาะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ เอาไว้เพาะกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิให้เพิ่นคอยเข็นจนแล้วพุ่นแหละ
คือบ่กิน
คอยเฮ็ดไป
เนาะ คอยเฮ็ดเมื่อยแล้วก็พัก
เจ้าคือบ่กิน